สวัสดีครับ ผมต้องรถมือสองจัดทรงนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Nissan Teana ตัว สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะฮะ แต่ง Vip ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่หาอยู่นะฮะ ลองดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะครับ ถ้าถูกใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไปชมกันครับ
เข้ามาเติมสต็อกกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ Nissan Teana ตัว สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ก็มีชุดแต่งมาให้ครบแล้วรอบคันเหมือนเดิมนะครับ Nissan Teana อยู่ในกลุ่มรถ D segment นะครับ กลุ่มเดียวกับ Accord แล้วก็ Camry นะครับ ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็ก Vip ขอบ ยี่สิบ นะครับ ทูโทน ปัดเงานะครับ สีเงาตัดดำนะฮะ ด้านข้างตัวรถมีสเกิร์ตข้างมาให้แล้วนะครับ ใครที่ชอบรถที่แต่งมาพร้อมแล้วนะฮะ ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลย รถคันนี้สภาพดีนะครับ ท้ายรถมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตท้าย แล้วก็ตูดเป็ดนะฮะ รูปโฉมของ Nissan Teana นั้นก็ค่อนข้างที่จะอมตะนะครับ ดูไม่เบื่อตาพอแต่งแล้วก็หล่อสุดๆเลยฮะ นี่นะครับ ภายในสวยๆครับ เนียนๆเลย สภาพเบาะสภาพคอนโซลหน้า นี่เลยสวยๆนะครับ ใช้งานได้อีกนานเลยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบภายในสว่างๆก็ลองดูคันนี้นะฮะ สภาพเบาะยังอยู่ดีหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตามที่เห็นเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับ Nissan Teana แล้วก็จะมีเป็นออปชันของเขานะฮะ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นกุญแจ smart key แล้วนะครับ มีกุญแจให้สองดอก ภายในด้านหลัง สภาพตามที่เห็นนะฮะ เบาะเนียนๆ ตะเข็บเนียนๆ สวยๆครับ กว้างขวางครับ นั่งสบาย headroom เหลือเยอะนะฮะ แอร์ด้านหลังก็มีให้แล้วด้วยนะ โดยรวมแล้วคันนี้ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆเลย อันนี้ภาพโดยรวมนะฮะ คอนโซลสวยๆ ระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ รถคันนี้ถูกใช้งานมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถือว่าใช้งานมาน้อยนะในจำนวนปี สิบ กว่าปี ออกป้ายแดงก็อยู่ประมาณล้านสี่ได้นะครับคันนี้ ห้องด้านหลังเก็บสัมภาระได้มากมายเลยนะครับ ถ้าวางถุงก๊อฟก็ได้ประมาณ สองสาม ถุงเลยนะครับ กว้างๆครับ ท้ายรถเดิมๆ ตะเข็บและรอยอาร์คทุกอย่างอยู่ชัดเจนหมดนะครับ ฝาเดิมจากโรงงานด้วยนี่นะฮะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะ ในห้องยางอะไหล่นั้นก็ เดี๋ยวดูกันฮะ นี่นะครับ ตะเข็บตรงหมด รอยอาร์คทุกอย่างชัดเจน รถไม่เคยโดนท้ายนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉิน ครบหมดทุกตัวครับ ด้านหน้าห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะฮะ เครื่องกับเกียร์ปกติหมดเลยทุกอย่างนะครับ smooth หมดนะครับ คานหน้าเดิมๆ ตะเข็บทุกอย่างตรงหมดนะครับ ชัดเจนหมดเลย รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักครับ นี่นะฮะ หัวน็อตก็สวยๆครับ สำหรับคนที่ใช้งานในเมืองคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เดินทางไกลก็ได้ ใช้งานในเมืองก็สะดวกสบายครับ นั่งได้หลายคนด้วย รถคันนี้ผมขอเสนอขายที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลย
เป็นยังไงบ้างครับ สองร้อย เอ็กซ์ แอล คันนี้ถูกใจหรือเปล่าครับ ถ้าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรวางไว้ให้ด้านล่างของคลิปแล้วนะครับ เรายังมีรถคันอื่นเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ใครยังไม่พร้อมก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ใครอยากจัดไฟแนนซ์เรามีบริการให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคันต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ